มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องวันนี้จะพาท่านฟังเรื่องอานิสงส์ของการฟังเทศน์มหาชาติ ครบทั้ง 13 กัณฑ์ ก็จะว่าแต่ละกัณฑ์ว่ามีอานิสงส์อย่างไรนะครับ กัณฑ์ที่ 1 กัณฑ์ทศพร ผู้บูชากัณฑ์ทศพรจะได้ทรัพย์สมบัติดังปรารถนา ถ้าเป็นสตรีก็จะได้สามีเจริญใจ ถ้าเป็นบุรุษก็จะได้ภรรยาเป็นที่ต้องประสงค์ ทั้งจะได้บุตรหญิงชาย เป็นคนว่านอนสอนง่าย มีรูปร่างงดงาม มีความประพฤติดี กิริยาเรียบร้อยทุกประการ ผู้บูชากัณฑ์หิมพานต์ย่อมได้ในสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ ครั้นตายไปแล้วก็จะได้ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ เสวยสมบัติอันโอฬาร มีบริวารแวดล้อมบำรุงบำเรออยู่เป็นนิจ ครั้นจุติจากสวรรค์แล้วลงมาบังเกิดในตระกูลขัตติยมหาศาล หรือตระกูลพราหมณ์มหาศาล อันบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินคาร บริวารมากมายนานาประการ เช่นโคกระบือช้างม้ารถยานพาหนะนานาประการ ประกอบด้วยความสุขกายสบายใจทุกๆอิริยาบถ ผู้บูชากันทานกัน จะบริบูรณ์ด้วยแก้วแหวนเงินทองทาสทาสี และสัตว์สองเท้าสี่เท้า ครั้นตายไปแล้วก็จะได้บังเกิดในฉกามาวจรสวรรค์ มีนางเทพอัปสรแวดล้อมมากมาย เสวยสุขในปราสาทแก้วเจ็ดประการ ผู้บูชากันวนประเวศจะได้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า จะได้เป็นบรมกษัตริย์ในชมพูทวีป เป็นผู้ทรงปรีชาเฉลียวฉลาด สามารถปราบอริราชศัตรูให้ย่อยยับไป ผู้บูชากันชูชกจะได้บังเกิดในตระกูลกษัตริย์ ประกอบด้วยสมบัติอันงดงามกว่าชนทั้งหลาย จะเจรจาปราศัยก็ไพเราะเสนาะโสต แม้จะได้สามีภรรยาและบุตรธิดาก็ล้วนแต่มีรูปทรงงดงามว่านอนสอนง่าย ผู้บูชากันจุลพล แม้จะบังเกิดในภพใดๆ จะเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์บริวาร จะมีอุทยานอันดารดาษด้วยดอกไม้หอมตลบไป แล้วจะมีสระโบกขรณีอันเต็มไปด้วยปทุมชาติ ครั้นตายไปแล้วก็จะได้เสวยทิพยสมบัติในโลกหน้าสืบไป ผู้บูชากันมหาพลจะได้เสวยสมบัติในดาวดึงส์เทวโลก และจะได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์มหาศาล มีทรัพย์สินคารบริวารมากมาย มีอุทยานและสระโบกขรณีเป็นที่ประพาส เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยศักดานุภาพเฟื่องฟุ้งไปทั่วชมพูทวีป อีกจักได้เสวยอาหารอันเป็นทิพย์เป็นนิจนิรันดร์ ผู้บูชากันกุมาร ย่อมประสบความสำเร็จในสิ่งที่พึงปรารถนาครั้นตายไปแล้วจะได้ไปบังเกิดในฉากามาวจรสวรรค์ ในสมัยที่พระศรีอริยเมตไตรมาอุบัติก็จะได้พบศาสนาของพระองค์ จะได้ถือปฏิสนธิในตระกูลกษัตริย์ตลอดจนได้สดับตรับฟังพระสัทธรรมเทศนาของพระองค์แล้วบรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งสี่ด้วยบุญราศีที่ได้อบรมไว้ ผู้บูชากันมัตสี เกิดในโลกหน้าจะเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติเป็นผู้มีอายุยืนยาวทั้งประกอบด้วยรูปโฉมงดงามกว่าคนทั้งหลาย จะไปในที่ใดๆก็จะมีแต่ความสุขทุกหนทุกแห่ง ผู้บูชากันสักบับ จะได้เป็นผู้เจริญด้วยลาภยศตลอดจนจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการได้แก่อายุวรรณะสุขะพละตลอดกาล ผู้บูชากันมหาราชจะได้มนุษยสมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติเมื่อเกิดเป็นมนุษย์จะได้เป็นพระราชาเมื่อจากโลกมนุษย์ไปก็จะได้ไปเสวยทิพยสมบัติในฉกามาวจรสวรรค์มีนางเทพอัปสรเป็นบริวารครั้นบารมีแก่กล้าก็จะได้นิพพานสมบัติอันตัดเสียซึ่งชาติชราพยาธิมรณะพ้นจากโอคะทั้งสามมีกาโมคะเป็นต้น ผู้บูชาช่อกษัตริย์ จะได้เป็นผู้เจริญด้วยพรสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละทุกชาติแล ผู้บูชากันนครกันจะได้เป็นผู้บริบูรณ์ด้วยวงศาคณาญาติข้าทาสชายหญิงภรรยาสามีหรือบิดามารดาเป็นต้นอยู่พร้อมหน้ากันโดยความผาสุกปราศจากโลคาพาธทั้งปวงจะทำการใดๆก็พร้อมเพรียงกันอย่างการงานนั้นๆให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ การเทศน์มหาชาติเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาลมีอยู่ทั่วไปบนผืนแผ่นดินไทยซึ่งเป็นดินแดนแห่งพระพุทธศาสนาในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผนมีอยู่ตอนหนึ่งที่กล่าวถึงประเพณีเทศน์มหาชาติซึ่งแสดงให้เห็นว่า ดินแดนในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีการฟังเทศน์มหาชาติกันมานานแล้ว โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่มีโอกาสได้รับฟังเทศนามหาชาติให้จบเพียงวันเดียวครบบริบูรณ์ทั้ง13กัน ก็จะได้รับอานิสงส์การฟังเทศน์มหาชาติสำเร็จความปรารถนาทุกประการ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญกันทั่วหน้ากันนะครับสวัสดีครับ